สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม Instagram กันนะคะ ก่อนอื่นเข้าหน้าเว็บ pumppang เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ก็กดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดสมัครได้เลยค่ะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดเข้าสู่ระบบใส่ชื่อและรหัสผ่านได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าระบบแบบนี้เลยค่ะ กดแพลตฟอร์มที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราจะเลือกเป็น Instagram นะคะ ต่อมาเลือกบริการแล้วเลื่อนลงมาดูข้างล่างค่ะ ช่องนี้ไปเอาลิงก์ที่ใน ไอ จี เราได้เลยค่ะ เปิดหน้า ไอ จี เราค่ะ แล้วกดขีดสามขีด กด คิว อาร์ code และกดคัดลอกลิงก์ได้เลยค่ะ จากนั้นนำลิงก์ที่คัดลอกมาใส่ช่องนี้ได้เลยค่ะ และใส่จำนวนที่ต้องการปั๊มค่ะ เราจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย คนก่อนนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมาก และกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ส่วนการเติมปังนะคะ กดตามนี้เลย ก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ อ่านเงื่อนไขให้เรียบร้อย ต่อมาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมค่ะ และกดเติมปังได้เลย แล้วก็จะเด้งมาให้เราสแกนจ่ายแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมาก ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ หรือไม่เข้าใจรายละเอียดตรงไหน สามารถแอดไลน์ pumppang ด้านบนไปสอบถามกับแอดมินได้นะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ในคลิปนะ